ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม ก็ยังคงทำไปด้วยความมุ่งหมาย ถึงการกลับมาแห่งปรมัตถธรรม เพื่อเป็นรากฐานของศีลธรรม เหมือนครั้งที่แล้วแล้วมา แต่โดยเฉพาะ ในปัจจุบันนี้ จะกลับมาเพื่อแก้ปัญหา เกี่ยว กับศาสนาของคนต่างวัฒนธรรม อีกส่วนหนึ่งด้วย ในครั้งที่แล้วมาได้บรรยายโดยหัวข้อว่า ไม่ต้องแตกร้าวเพราะมีศาสนาต่างกัน วันนี้บรรยายสืบต่อจาก ครั้งนั้น โดยมีหัวข้อว่า พระเจ้าบนสวรรค์ กับพระเจ้าในหัวใจมนุษย์ มีพระเจ้าอยู่สองชนิดอย่างนี้ เราจะทำให้กลมกลืนกันได้อย่างไร ข้อแรก ก็จะนึกถึงวัฒนธรรมกันก่อน วัฒนธรรมไทย ของชาวพุทธที่แท้จริง มีหลักแห่งการพึ่งตัวเอง เป็นวัฒนธรรมไทย ส่วนวัฒนธรรมทาส นั้นมีหลักพึ่งผู้อื่น ตรงกันข้ามอยู่ วัฒนธรรมไทยพึ่งตนเองวัฒนธรรมทาส พึ่งผู้อื่น ชนชาติไทย มีโอหัง แห่งการพึ่งตัวเอง ไม่ยอมแพ้ แม้จะต้องถอยหนีก็ไม่ยอมแพ้อาศัยมานะ เพื่อละมานะตามหลักธรรมะ ที่ว่าโอหังในที่นี้ หมายถึงความเข้มแข็ง ในการที่จะ ยกตัวเองช่วยตัวเองต่อสู้เพื่อตัวเอง ฟังดูเป็นคำหยาบคายเป็นเรื่องของกิเลส แต่ก็มีความหมาย ไปในทางที่ใช้เป็นประโยชน์ได้ แม้จะใช้คำว่าโอหัง คือไม่ยอมแพ้ ชนชาติไทย มีวัฒนธรรมอย่างนี้ ก็จำเป็นที่จะต้องมีพระเจ้า ชนิดที่เหมาะสมกับวัฒนธรรมของตน พระเจ้าจึงต้องมีหลายรูปแบบอย่างน้อยก็สองรูปแบบ เพื่อเหมาะสมแก่บุคคลที่มีวัฒนธรรมของตน แต่ละอย่างละอย่าง ที่นี้ก็มาถึงคำว่าพระเจ้า คำว่าพระเจ้า กำลังเป็นคำที่เข้าใจผิดกันอยู่มาก ในหมู่ชนชาวไทยพุทธบริษัท จนเป็นเหตุให้เกิดการแตกแยกเพราะคำคำนี้ก็มี ได้ยินคนเขาพูดกันว่า ท่านพุทธทาสชักจะเลอะเทอะแล้ว คือพูดถึงพระเจ้า ซึ่งไม่มี ในพุทธศาสนา อย่างนี้ ไม่ถูก เพราะว่ามันถือพระเจ้าอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ด้วยกันทั้งนั้น เราจะต้องพิจารณาดูให้ดี สิ่งที่เรียกว่าพระเจ้านั่นไม่ใช่สิ่งที่พึงรังเกียจ แต่เป็น สิ่งสูงสุดหมายถึงสิ่งสูงสุด ในชีวิตที่มีความคิดนึกจะต้องมี สุนัขและแมวมันก็มีสิ่งสูงสุด ที่มันจะต้องเคารพเชื่อฟังและเกรงกลัว ทุกคนมีสิ่งสูงสุด พระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้ใหม่ๆก็ทรงแสวงหาสิ่งเป็นที่ เคารพหรือสิ่งสูงสุด ในที่สุดก็ทรงพบว่า กฎอิทัปปัจจยตา ของธรรมชาติที่พระองค์ได้ตรัสรู้ นั่นแหละคือสิ่งสูงสุดที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทั้งในอดีตและอนาคตจะต้องเคารพ และเคารพ จึงเป็นอันว่าแม้แต่พระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังมีสิ่งสูงสุดที่ต้องเคารพ ทำไมจะต้องรังเกียจคำว่าพระเจ้าซึ่งหมายถึง สิ่งสูงสุด คนไทยเรา มีอายุนับเป็นพันพันปีมา เรียกว่าแข่งขันทางวัฒนธรรม หรือการบ้านการเมืองมากับชนชาติจีน ก็ล้วนแต่มีสิ่งที่เรียกว่าสิ่งสูงสุด อย่างที่จีนเขาเรียกว่าเง็กเซียนฮองเต้ หรืออะไรก็ตามซึ่งมีความหมายเท่ากันกับพระเจ้า เราก็เคยมีสิ่งชนิดนี้ในฐานะเป็นสิ่งสูงสุด คู่กันมากับชนชาติไทย จนเปลี่ยนแปลงความหมาย ไปตามวัฒนธรรมใหม่ๆซึ่งได้รับโดยเฉพาะวัฒนธรรมอินเดียคือพระพุทธศาสนา ความหมายของสิ่งสูงสุดจึงค่อยเปลี่ยนไปตามหลักของพระพุทธศาสนา เราก็ยังมีพระเจ้าอยู่นั่นเองคือสิ่งสูงสุดที่จะต้องเคารพ จะต้องเชื่อฟัง ในประเทศไทยเรายุคปัจจุบันนี้ สังเกตดูให้ดี เรามีคำว่าพระเจ้าใช้อยู่ในภาษาไทยของเรา ก่อนแต่ศาสนาคริสต์จะเข้ามา ครั้นศาสนาคริสต์เข้ามาสู่ประเทศไทย เราก็ให้เขายืมคำคำนี้ไปใช้ สำหรับเป็นความหมายหรือคำแปลของคำว่ากอด เราให้เขายืมไปใช้หรือเขาขอยืมไปใช้ก็ตามใจ เป็นการยืมคำว่าพระเจ้าซึ่งเรามีใช้อยู่ก่อนแล้วในภาษาพูดของเรา เอาไปใช้ ให้เขายืมไปหมดจนเราไม่มีใช้อย่างนั้นเลย มันจะหลับหูหลับตามากไปหน่อยละมั้ง เราให้เขายืมไปใช้ จนกลายเป็นของของเขาไป เห็นว่าคำว่าพระเจ้าเป็นของศาสนาอื่นไปเสียแล้ว มันก็เกิดมีปัญหา ขึ้นมา เรา เลยไม่มีพระเจ้า และเกลียด สิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าก็ได้ จึงได้มีคำพูด ที่มีผู้เขียนไว้ ในลักษณะที่เป็นการแสดงถึงความเสื่อมทางจิตใจอย่างสูงสุด ของมนุษย์คนไทยที่ไม่มีพระเจ้า คือคำพูดที่เขียนไว้ในหนังสือเรียนสมัยเก่าว่าที่ซื่อถือพระเจ้า ว่าโง่เง่าเต่าปูปลา ที่ซื่อตรงทรงศีลาว่าบ้ายบ้าสารยำคิดดูเถิดว่า มันเกิดการเปลี่ยนแปลง <coughs> ขึ้นในจิตใจของคนไทยเราอย่างไรบ้างเกี่ยวกับพระเจ้า สมัยหนึ่งเปลี่ยนแปลงถึงกับว่าถ้าใครถือพระเจ้าเป็นคนซื่อถือพระเจ้า ก็หาว่าเป็นคนโง่เง่าเต่าปูปลา ผู้ที่ประพฤติดีมีศีลกลับว่าเป็นคนบ้ายบ้า คิดดูเถิดว่า มันรวนเรกันสักกี่มากน้อย ถ้ายังมีพระเจ้าในฐานะเป็นสิ่งสูงสุด ยึดถือกันอยู่ ความผันผวนทาง วัฒนธรรมจะไม่เลวร้าย ถึงขนาดที่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ว่า ไอ้คนที่ไม่มีพระเจ้านั้น มันเป็นอย่างไร ข้อนี้ขอให้ท่านทั้งหลายคิดดูดีๆว่าคำว่าพระเจ้านั้นเป็นคำไทย เราเคยใช้ หรือไม่ เดี๋ยวนี้เราจะมาถือว่าคนไทยไม่มีพระเจ้า หรือในพุทธศาสนาไม่มีพระเจ้า มันก็ไปกันใหญ่ เรามีพระเจ้า อย่างโบราณ ของสมัยคนป่า มาแต่โบราณแล้วก็ค่อยเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง จนได้รับพระพุทธศาสนา พอได้รับพระพุทธศาสนา มาเป็นศาสนาของตน ความหมายของพระเจ้าก็เปลี่ยนไป พระพุทธศาสนาสอนการพึ่งพาตัวเอง การทำตามกฎอิทัปปัจจยตา เป็นหลักเกณฑ์ที่ตายตัวเป็นกฎของพระธรรมเป็นพระธรรมเจ้า เป็นสิ่งที่ แน่นอนตายตัวยุติธรรมบริสุทธิ์ ควรจะถือเอาเป็นที่พึ่งได้ จนกระทั่งว่าพระพุทธองค์ก็ทรงเคารพกฎอิทัปปัจจยตา ในฐานะเป็นสิ่งสูงสุดที่พระพุทธองค์ก็ทรงเคารพ และพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ทั้งอดีตทั้งปัจจุบันทั้งอนาคตก็ล้วนแต่เคารพพระธรรมเจ้า เป็นนั้นว่า ชาวพุทธเราก็มีพระเจ้าหรือสิ่งสูงสุดสิ่งสูงสุดหรือพระเจ้า หากแต่เป็นพระเจ้าชนิดหนึ่ง คือ ไม่ใช่พระเจ้าอย่างบุคคล ไม่ใช่พระเจ้าที่มีความรู้สึกอย่างบุคคล ดังนั้น จึงทำให้เกิดมี พระเจ้าขึ้นเป็นสองประเภท คือพระเจ้าอย่าง บุคคลมีความรู้สึกอย่างบุคคล และพระเจ้าที่ไม่มี ความรู้สึกอย่างบุคคล เพราะเป็นกฎของธรรมชาติ จึงเกิดมีพระเจ้า พวกที่อยู่บนสวรรค์ และพระเจ้าที่อยู่ในหัวใจคน เหมือนหัวข้อข้างต้น ที่ว่าพระเจ้าบนสวรรค์กับพระเจ้าที่มีอยู่ในหัวใจมนุษย์นี้จะกลมกลืนกันได้อย่างไร ทีนี้เราก็มาดูความต่างกันของพระเจ้าโดยหลักใหญ่ๆ คือพระเจ้าอย่างบุคคล และพระเจ้าอย่างที่ไม่ใช่บุคคล สำหรับพระเจ้าอย่างบุคคลนั้น มีไว้สำหรับพวกที่ยังไม่สามารถถือพระเจ้าชนิดที่ไม่ใช่บุคคล ขอให้ฟังให้ดีๆว่าพระเจ้าที่เป็นอย่างบุคคลมีความรู้สึกอย่างบุคคลนั้น มีไว้สำหรับพวกที่ยังไม่สามารถถือพระเจ้าชนิดที่ไม่ใช่บุคคลไม่ไม่มีความรู้สึกอย่างบุคคล พระเจ้า ที่ไม่ใช่บุคคลไม่เป็นบุคคลนั้น มีไว้สำหรับพวกที่สามารถถือพระเจ้าชนิดนั้น คือมันถือยากขึ้นมาอีก มีความละเอียดประณีตลึกซึ้งยิ่งขึ้นมาอีก พระเจ้าชนิดบุคคลว่ากันว่าอยู่ในสวรรค์ คอยเป็นที่พึ่งแก่ผู้ อ้อนวอนบวงสรวง นี่มันเป็นไสยศาสตร์ เพราะมันมีหลักการสำหรับการพึ่งผู้อื่น เป็นไสยศาสตร์หมายความว่าดีกว่าไม่มีเสียเลย หรือ สำหรับผู้ที่ยัง หลับอยู่ยังไม่ตื่นโดยสมบูรณ์ ส่วนพระเจ้าอีกองค์หนึ่งเป็นพระเจ้าที่เป็นกฎของธรรมชาติ เป็นพระธรรมเจ้า นี่มีอยู่ในหัวใจคนไม่อยู่ในสวรรค์แต่อยู่ในหัวใจคน หรือว่าถึงกับมีอยู่ในทุกๆปรมาณูที่ประกอบกันขึ้นเป็นคน สิงสถิตอยู่ในทุกๆปรมาณูที่ประกอบกันขึ้นเป็นบุคคลหรือเป็นโลกหรือเป็นสากลจักรวาล ดังนั้นที่อยู่ของพระเจ้า จึงมี ทั้งที่อยู่บนสวรรค์เบื้องบนบนฟ้านั่น และมีพระเจ้าชนิดหนึ่งอยู่ในหัวใจคน อันไหนจะเป็นไสยศาสตร์อันไหนจะเป็นพุทธศาสตร์ ท่านทั้งหลายลองเหลือบตามองดูเองก็คงจะมองเห็นได้ นี่แหละทำให้เกิดการแบ่งพระเจ้าเป็นพระเจ้าประเภทไสยศาสตร์ สำหรับพวกที่รู้จักแต่จะพึ่งผู้อื่น และพระพุทธเจ้าของพุทธศาสตร์คือพวกที่สามารถ พึ่งตนเอง เป็นพระเจ้าที่เป็นกฎของธรรมชาติอันตายตัว ทีนี้มนุษย์เรา มีความแตกต่างกันชนิดที่จะเหมือนกันไม่ได้ แต่ถ้าจะแยกแยะโดยหลักใหญ่ๆมันก็ควรจะมีได้สักสองพวก คือมนุษย์ ที่ยังมีความรู้สึก ในทางพึ่งตัวเองพึ่งผู้อื่นให้ผู้อื่นช่วย อาศัยการช่วยเหลือของผู้อื่น และมนุษย์อีกพวกหนึ่งคือสามารถจะ พึ่งตัวเองเพราะรู้จักตัวเอง รู้จักใช้ตัวเองให้เป็นที่พึ่ง รู้จักทำที่พึ่ง โดยใช้กฎของธรรมชาติ อันเด็ดขาดและสูงสุดคือกฎของอิทัปปัจจยตา มนุษย์พวกหนึ่งจึงเหมาะสำหรับไสยศาสตร์ มนุษย์อีกพวกหนึ่งก็จะเหมาะแต่พุทธศาสตร์ คือว่าพึ่งผู้อื่นหรือพึ่งตนเองมันมีอยู่สองพวกดังนี้ โลกนี้ยังจำเป็นที่จะต้องมีมนุษย์สองชนิด แม้ที่สุดแต่ในชนชาติเดียวกันแท้ๆ ก็ยังมีมนุษย์อยู่สองชนิด คือพวกที่รู้จักแต่พึ่งผู้อื่น หรือสิ่งอื่น และพวกที่รู้จักพึ่งตนเอง ในชนชาติเดียวกันแท้ๆก็ยังต้องมีสองชนิดอย่างนี้ ไม่ต้องพูดถึงต่างถิ่นต่างยุคต่างสมัยต่างวัฒนธรรม ซึ่งมันต่างกันมาก มันก็จำเป็นที่จะต้องมีพระเจ้าที่ต่างกัน ทีนี้เราจะจัดลีกกันอย่างไรที่จะไม่ให้พระเจ้านี่กระทบกัน ขอโอกาสใช้คำธรรมดาธรรมดาสามัญดูจะหยาบคายไปสักหน่อยว่าจะจัดลีกกันอย่างไรที่จะไม่ให้ พระเจ้านี่เกิดกระทบกัน นี่ต้องเห็นอกเห็นใจกัน พวกที่ยัง มีความรู้สึก ยึดถือการพึ่งผู้อื่น เป็นไสยศาสตร์ก็ต้องมีพระเจ้าแบบของเขา เราจะพูดได้ว่าไสยศาสตร์ยังจำเป็น สำหรับผู้มีปัญญาอ่อน ยังไม่สามารถรับเอาพุทธศาสตร์ อย่างนี้มันก็ต้องมี เพราะว่าผู้มีปัญญาอ่อนจะมีมากกว่าผู้มีปัญญาแก่กล้าในโลกนี้ ก็ต้องมีพระเจ้าสำหรับผู้มีปัญญาอ่อน ที่มี หน้าที่จะคอยช่วยเหลือตามการอ้อนวอนบวงสรวง แต่ว่าเรา ที่จะถือพุทธศาสตร์กันนี้ ก็อาจจะเอาพุทธศาสตร์มาปรับปรุง ให้เหมาะสมกับแบบของไสยศาสตร์คือพึ่งผู้อื่น เป็นการแก้ปัญหาไปทีก่อน เราไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องทะเลาะกัน เพราะ มีศาสนาต่างกันหรือแม้แต่มีพระเจ้าต่างกัน เราไม่ต้องทะเลาะกันในภายในชาติ เราสามารถป้องกันอันตรายอันจะเข้ามาจากภายนอกในรูปของพระเจ้า เราอาจจะเอาสัญลักษณ์ในพระพุทธศาสนา เช่นพระพุทธรูปวัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ เป็นที่พึ่งในนามของพระเจ้าไปก่อน ดังที่กำลังกระทำอยู่ทั่วไปทุกหัวระแหง นี่ก็ยังดีกว่าที่จะไปรับเอาไสยศาสตร์ อื่นมาทั้งดุ้นทั้งดุ้น เพื่อถือไว้อย่างที่มันเข้ากันไม่ได้กับพุทธศาสตร์ บรรพบุรุษของเรา ก็เคยทำกันมาในลักษณะที่เรียกว่า ถือพุทธปนไสย แต่ว่าเป็นไสยที่แยกตัวออกไปจากพุทธ เคยสำเร็จประโยชน์อย่างนี้เรื่อยๆมา จนกว่าจะวิวัฒนาการสูงขึ้นเป็นพุทธศาสตร์อย่างเต็มตัวไสยก็หมดไปเอง ลูกเด็กๆเกิดขึ้นมายังไม่มีความรู้ก็ต้องถือไสยศาสตร์แบบนี้ไปก่อน สอนให้พึ่งผู้อื่นสอนให้พึ่งสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มองไม่เห็นตัวไปก่อนซึ่งยังคงเป็นธรรมเนียมประเพณีอยู่แม้ในบัดนี้ ท่านเขาโตขึ้นได้รับธรรมะเพียงพอแล้วก็รู้จักพึ่งธรรมะเอาพระธรรมพระธรรมเป็นพระเจ้า การที่จะพูดว่าในพุทธศาสนา ไม่มีพระเจ้า หรือสิ่งสูงสุดนั้นไม่มีเหตุผลเป็นคำพูดที่หลอกตัวเอง เพราะว่าพระเจ้าแปลว่าสิ่งสูงสุดสิ่งสูงสุดเหนือสิ่งใดจนพระพุทธเจ้าเองก็ทรงเคารพและทรงมี ในพุทธศาสนาก็มีพระเจ้า เพราะว่าการมีพระเจ้านั้นเป็นความรู้สึกของสัญชาตญาณ คือสิ่งที่มีชีวิตจิตใจรู้จักคิดนึกแล้วก็ต้องมีพระเจ้าคือสิ่งสูงสุดในความรู้สึก ทีนี้มันก็เกิดมีปัญหาบ้างเล็กน้อยที่ว่า พระเจ้า ชนิดที่ชาวพุทธยอมรับไม่ได้ คือพระเจ้าที่มีความรู้สึกอย่างบุคคล เป็นพระเจ้าที่รู้จักรักรู้จักโกรธรู้จักเกลียดอย่างบุคคล ต้องการจะเอา มนุษย์ เป็นผู้บวงสรวงบูชา คือพระเจ้าที่มีความรู้สึกอย่างบุคคลต้องการการบวงสรวงบูชาจึงจะ โปรดปราน นี่ เป็นพระเจ้าชนิดที่ชาวพุทธยอมรับไม่ได้ พระเจ้าที่ชาวพุทธยอมรับได้ก็คือไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เป็นอย่างบุคคล แต่เป็นกฎเกณฑ์ของพระธรรมของธรรมชาติ ระบุเฉพาะไปยังกฎอิทัปปัจจตาสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ทรงพบและก็ทรงเคารพ ในฐานะเป็นสิ่งสูงสุด พระเจ้าที่ไม่ใช่บุคคลนี้เฉียบขาด ไม่ต้องการให้ใครประจบประแจง แต่สิงสถิตอยู่ในที่ทุกหนทุกแห่ง จนเรียกว่าในทุกๆปรมาณู ของสิ่งที่ประกอบกันขึ้นเป็นโลกเป็นคนเป็นสัตว์เป็นพืช ไม่ใช่นอนเป็นสุขอยู่บนสวรรค์ แต่สิงสถิตอยู่ในทุกปรมาณูของสิ่งที่ประกอบกันขึ้นเป็นโลก คือเป็นคนเป็นสัตว์และเป็นพืช ทุกสิ่งต้องเป็นไปตามกฎนั้น หรือตาม บัญชาของพระเจ้าชนิดนั้น เมื่อเกิดมีพระเจ้าอย่างบุคคลและพระเจ้าชนิดที่ไม่ใช่อย่างบุคคลขึ้นเป็นสองพวกดังนี้แล้ว เรามีหนทาง ที่จะทำความกลมกลืนกันได้อย่างไร เพราะว่าแม้แต่ในชนชาติเดียวก็ยังมีบุคคลที่มีจิตใจต่างกันเป็นสองระดับ หนทางที่จะกลมกลืน กันได้ก็คือว่าเราอย่าไปรังเกียจ กันและกัน พระเจ้ายังมี พระเจ้าที่ยังเป็นไสยศาสตร์ ก็เก็บไว้ให้สำหรับคนปัญญาอ่อนทุกๆประเภท เพื่อว่าเขาจะได้ค่อยๆพัฒนาขึ้นเป็นผู้มีปัญญาอันสมบูรณ์ มีปัญญาอันแก่กล้า ในอนาคต เพราะว่าถ้าเกินกว่านั้น เขารับไม่ได้ เหมือนเด็กๆปากเล็กอยู่จะป้อนข้าวคำโตๆให้กินได้อย่างไร มันก็ต้องป้อนข้าวคำเล็กๆที่เหมาะสำหรับปากของเด็กๆแต่ขั้นโตแล้วจะมี จะป้อนข้าวคำเล็กๆเหมือนเด็กๆอยู่มันก็น่าหัว มันก็ต้องเปลี่ยนแปลง เป็นธรรมดา ขอให้เราทุกคน รู้จักการพัฒนาในทางจิตใจ ผู้มีปัญญาอ่อนทุกคนอย่าได้หยุดชะงักอยู่จะต้องพัฒนาขึ้นเป็นผู้มีปัญญาสมบูรณ์ ในอนาคตยิ่งขึ้นไป ส่วนพระเจ้า องค์ที่เป็นพุทธศาสตร์สำหรับพุทธศาสตร์มีปัญญาเด็ดขาด มีอำนาจเด็ดขาดนั้นผู้ที่มีปัญญาเต็มขนาดยอมรับได้ และยังแสวงหาได้ด้วยตนเอง เราไม่อาจจะมีพระเจ้าเพียงองค์เดียว ในโลกนี้เราต้องมีพระพุทธเจ้า หลายองค์มีพระเจ้ามีพระเจ้าหลายองค์ที่เหมาะสำหรับทุกคน ที่กำลังมีอะไรต่างๆกันตามแบบของตนของตน พระเจ้า ในจิตใจของมนุษย์หรืออยู่ในจิตใจของมนุษย์นั้น มีทางที่จะวิวัฒนา ได้ตามกาลตามเวลาตามการศึกษาอบรม ที่เราจะจัดให้ถูกต้อง ส่วนพระเจ้าที่มีความรู้สึกอย่างบุคคล อยู่ในสวรรค์นั้นคงพูดกันไม่รู้เรื่องกับคนชนิดนี้ เพราะต้องการให้อ้อนวอนอย่างเดียว ชาวพุทธต้องการช่วยตัวเองจึงรับไม่ได้ เพราะปัญญามีไม่พอไม่เหมาะที่จะทำเช่นนั้น ขอให้เรามาปรับปรุงกัน ในทางสติปัญญา พระเจ้าที่อยู่ในสวรรค์ ก็มีไว้ สำหรับพวกหนึ่ง พระเจ้าที่มาอยู่ในหัวใจมนุษย์ก็มีไว้สำหรับพวกหนึ่ง ในทางพุทธศาสนานั้นถือว่าสวรรค์ เป็นเพียงที่อยู่ชนิดหนึ่ง ของผู้ที่ประพฤติถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตาในระดับหนึ่งคือในระดับที่จะอยู่ในสวรรค์ สวรรค์จึงไม่ใช่สิ่งสูงสุด ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สุดแห่งความทุกข์ เป็นเพียงที่อยู่ ชนิดหนึ่งระดับหนึ่งแบบหนึ่ง ของผู้ที่มีการประพฤติถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตาในระดับหนึ่งเท่านั้น และก็ไม่ใช่จุดประสงค์ของพุทธบริษัท หรือของพุทธศาสนา ที่จะไปจบกันอยู่เพียง สิ่งที่เรียกว่าสวรรค์ สวรรค์ที่แท้จริงนั่นมันอยู่ในหัวใจของคน ฟังดูดีๆว่าสวรรค์ที่แท้จริงนั่น อยู่ในหัวใจของคน ที่ประพฤติดีประพฤติถูกต้อง ตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตาในระดับที่เป็นสวรรค์ ดังนั้นขอเชิญพระเจ้า ที่ชอบอยู่แต่ในสวรรค์ จงมาอยู่ในหัวใจของมนุษย์ ที่มีความประพฤติถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตาเถิด ก็จะมีความกลมกลืนกันเป็นอันดีระหว่างพระเจ้าบนสวรรค์กับพระเจ้าในหัวใจของมนุษย์ หวังว่าท่านทั้งหลายทุกคน จะรู้จักวิธีทำตน ให้มีพระพุทธเจ้า ชนิดที่อยู่ร่วมกันได้ ในโลกในแผ่นดินของเรา ทุกๆคนแล้ว มีความสงบสุข สวัสดี อยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ